ครับ อันนี้เป็นการก่อสร้างโรงงานหลังคาปิงปองแห่งที่2นะครับ คนอื่นก็ปิดโรงงานแต่หลังคาปิงปอง สร้างโรงงานเพิ่มทวนกระแสนี่คือความนิยมของหลังคาปิงปองที่ผู้บริโภค ใช้ดีแล้วบอกต่อกันไปทั่วประเทศแล้ว จนฐานการผลิตจากโรงที่1เนี่ยมาลงที่2อีกนะครับ เพราะว่าผลิตไม่ทันก็ต้องขยายเนี่ยฮะริมถนนมิตรภาพนะครับเนี่ยอยู่ริมถนนมิตรภาพ เลยเขื่อนลำตะคองมาประมาณ10โล เลยเขื่อนลำตะคองมาประมาณ10โลนะครับ อันนี้เป็นการตอกเข็มปั้นจันนะ รั้ว กันดินสไลด์ เพราะว่าเราถมสูง3เมตรจาก ดินเดิม อันนี้มันเป็นที่ลาดเชิงเขานะฮะมันอยู่ที่ลาดเชิงเขาก็เลยจำเป็นต้องถมสูง นะฮะ เดี๋ยวดูนะครับเขาจะเอาปั้นจันเขาจะเอาเข็มมาตอกได้ไง เขาดึงมาทีละ2ต้น แล้วเดี๋ยวเขาก็จะดึงต้นหนึ่งขึ้นมา ตอกเสียบ แล้วเสียบลงไปต้องได้ระดับ เพราะว่าตรงเห็นเสาช่องว่างอยู่เนี่ยก็จะเอาแผ่นคอนกรีตเสียบ เขาเรียกว่าเข็มชิปพลาย กันดินสไลด์ออกสองข้าง โครงการจะถมดินไปจนถึงเสาไฟแรงสูงนู่นนะครับ นี่ยาว โรงแรกอยู่ในอำเภอสีคิ้วนะครับอันนี้โรงที่2ก็อยู่ขยาย การผลิตออกมาริมถนนใหญ่เลย ริมถนนมิตรภาพเพราะว่าถ้าจะไป อีสานเหนือก็อยู่ออกไปทางชัยภูมิหนองบัวลำพูออกมาเส้นนี้ แล้วถ้าเกิดเลี้ยวขวาก็ออกไปทางชัยอุบล ถ้าจะตรงไปก็ขอนแก่นอุดร นะฮะเพราะว่าอันนี้เปรียบเสมือนเป็นสถานที่ที่เป็นจุดศูนย์รวมของภาคอีสานตอนบนตอนล่างแล้วก็ ภาคเหนือตอนล่างทั้งหมด เพราะว่าถ้าจะไปทางสามเส้นนี้ก็ต้องผ่านหลังคา ผ่านโรงงานหลังคาปิงปอง ซึ่งจะอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าที่จะวิ่งขึ้นวิ่งลง 20 กว่าจังหวัด เราก็เลยเลือกทำเลตรงนี้เป็นทำเลที่เหมาะ เพราะว่าจะขึ้น ไปอีก 20 กว่าจังหวัดก็ต้องผ่านเส้นนี้ทั้งหมด นะครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายก็ไปชัยภูมิออกหนองบัวลำพู ไปอีกหลาย ๆ จังหวัดนะฮะถ้าเลี้ยวขวาก็ออก ไปอุบล ศรีสะเกษสุรินทร์ถ้าตรงไปก็ขึ้นจากเส้นอุดรขอนแก่นหนองคาย นะฮะอันนี้เข็มก็เริ่มตอกแล้ว นะถ้าผ่านไปผ่านอีสานผ่าน อุบลจะไปอุบลจะไปขอนแก่นจะไปอุดรหนองคายจะไปชัยภูมิ หนองบัวลำพู ลพบุรี ไม่ใช่ลพบุรีฮะออกไปทางเห็นจะผ่านโรงงานปิงปองหมด ผ่านไปผ่านมาก็แวะซื้อไถรถ กลับบ้านได้เลย นะครับ รายงานให้ท่านผู้ชมได้ทราบว่าการเจริญเติบโตของธุรกิจ ปิงปองก็ ประสบความสำเร็จ ขึ้นมาตามลำดับ เหตุเพราะว่ามีการใช้ดีแล้วบอกต่อ มีการกระจายสินค้าสู่ผู้บริโภคไปได้ทั่วถึงทั่วประเทศรวมทั้ง ประเทศเพื่อนบ้าน 3-4 ประเทศด้วย แล้วก็มีการเปิดสาขาที่ พนมเปญลาว นะครับ บรูไน เพราะว่าที่นี่เป็นฐานการผลิตที่เดียวเราจะไม่ไปเปิดสาขาย่อย เพื่อให้ได้มาตรฐานของการผลิต ออกเป็นมาตรฐานเดียวนะฮะและไม่มีเพี้ยน นี่ฮะถนนใหญ่ถนนมิตรภาพ4เลนนะฮะ ข้างหน้าเป็นภูเขา ขวามือผมก็เป็นสถาบันนิด้านะ ซ้ายมือออกไปก็จะถึงทางเลี้ยว ซ้ายไป ชัยภูมิ หนองบัวลำพู ขวามือก็จะออกไปอุบลตรงไปก็อุดรขอนแก่น สกลนครไปโน่นนะ
เฮียแล้วตกลงข้างล่างเนี่ย เฮียจะเอาไอ้แผ่นรองหรือว่าเอาแผ่นลงเลย
ก็กดลงไปพอเป็นพิธีนะ มันก็คงไม่ ไหลมันจะไหลไหมนะอนาคต อนาคตมันจะจมลงไปไหม จริงๆมันเข็มพวกนี้มันจะมีบ่ามันใช่ไหมล่ะอันนี้เราไม่ได้ทำบ่ามัน คือเราทำสินค้าออกมาแต่ละ ชิ้นเนี่ยจะต้องมีคุณภาพแล้วก็ดี ตรวจสอบ ไม่ให้มีหลุดมีร่อนให้เย็นจริง
ต้องเอาแผ่นรองไหม
ถ้าแผ่นรองเราจะเอาอะไรรองเดีย
ผมว่าเอาแผ่นดีกว่า
เอาแผ่นเลยเหรอ ก็เปลืองเลยดิ
แล้วถ้าเอา
เอาแผ่นพื้นวางเลยเหรอ
กลางเลย หรือว่าเฮียจะปล่อยลงไป ผมคิดว่า วางขึ้นมา
อนาคตมันจะ ไหลลงไปไหมล่ะไหลไหม ดูดินแล้วน่าจะไหลอ่ะ เนาะ ค่อยๆกดลงไปไหลลงไปไหลลงไปก็ลงลง มีแต่